จงบอกกับภรรยาของลูกไปตรงๆว่าผมรักคุณนะครับ เพราะผู้หญิงพวกนางชอบที่จะให้แสดงความรัก และชอบที่จะให้กล่าวคำว่ารักออกมาแบบชัดเจน ดังนั้นลูกอย่ามัวแต่เขินอายต่อภรรยาของลูก เพราะถ้าลูกมัวแต่เขินอายไม่กล้าบอกแล้ว ก็เท่ากับลูกได้ทำให้เกิดสิ่งขวางกั้นขึ้นระหว่างตัวลูกเองกับภรรยา อันบอกเกิดมาจากความหยาบกระด้างในการใช้ชีวิตคู่ของสามีภรรยา และทำให้เกิดความบกพร่องขึ้นในความรัก นี่คือคำสั่งเสียของอิหม่ามอะหมัด ที่มีต่อลูกชายของเขาในวันแต่งงาน ข้อคิดที่ได้รับ หนึ่ง ผู้เป็นสามีอย่าได้เขินอาย ที่จะกล่าวว่าผมรักคุณต่อภรรยาของท่าน สอง ด้วยลักษณะของสตรีแล้วนั้น นางคือผู้ที่ชอบให้สามีบอกรักแบบตรงไปตรงมา บางทีนางอาจจะไม่ได้เรียกร้องด้วยคำพูด แต่โดยพฤตินัยแล้วผู้หญิงจะชอบให้สามีบอกรักแบบตรงๆ ฉะนั้นจงบอกรักกับนางบ้าง สาม ถ้ามัวแต่เขินอาย ไม่กล้าบอกความในใจต่อภรรยาว่ารัก มันก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความร้าวฉานขึ้นในครอบครัว เกิดความบกพร่องขึ้นและอาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง เนื้อหาบทความอัสฮัดโตสะและ อันฮัมดุลิลละ สามีทั้งหลายจงบอกรักภรรยาเถอะนะ อย่าไปบอกรักคนอื่น บอกรักภรรยาได้ทั้งผลบุญ ได้ทั้งความรักในครอบครัว หวังว่าทุกคนจะพยายามนะ อินชาอัลลอฮ์